องสาม
ก๊อกก๊อกก๊อก
มาทำไม
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกจำปา
ไม่มา
ก๊อกก๊อกก๊อก
มาทำไม
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกบัว
ไม่มัว ไม่มัว
ก๊อกก๊อกก๊อก
มาทำไม
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกมะลิ
ไม่พลีไม่พลี
ก๊อกก๊อกก๊อก
มาทำไม
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกกล้วยไม้
ไม่ได้ไม่ได้
ก๊อกก๊อกก๊อก
มาทำไม
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกจำปี
ไม่มี
ก๊อกก๊อกก๊อกเอ้าเว้าทำไม
มาทำไม
มาซื้อดอก
มาซื้อ
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร ดอกสารพี
ไม่ตี ไม่ตีก๊อกก๊อกก๊อก
มาทำไม
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกจำ
กุหลาบ
ไม่ปราบไม่ปราบ
เสียง